ผมไปคุณผู้ชมผมว่าจะต่อคลิปแต่ผมไปกดอะไรก็ไม่รู้นะครับตามองไม่เห็นเลยเริ่มต้นใหม่เรามาพ่นฮอร์โมนกันครับนี่ฮอร์โมนโดสเนี่ยครับนี่ เราต่อเลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต่อคลิปเป็นคุณผู้ชม อันนี้ก็เราไปโดสนะครับโดส1ฝาต่อน้ำ20 ลิตรนะครับหรือ18 ลิตรก็ได้นะครับ ไปดูครับ เราจะไปทำงานกันแล้วครับ เราไม่ปิดจมูกแล้วครับเพราะมันไม่ใช่เคมีนะครับมันเป็นชีวภาพนะครับ เพราะว่ามันปลอดภัยนะครับปลอดภัยกว่า ถ้า ไม่อย่างนั้นเขาก็ไม่ให้ไปพ่นผักไม้นะผักที่เรากินนะครับ นี่เราจะพ่นไอ้แถวเต้าต้นนี้นะครับดูผลผลิตของเขานะครับ อย่างแถวอื่นเรายังไม่พ่นแล้วเขาจะประเมินดูครับ เราจะพ่นแบบนี้คุณผู้ชมนี่ เดี๋ยวเราเปิด หน้าถังก่อนนะ ผู้ชมนี่ก็มีเท่านี้แหละครับ แถวนี้นะครับเราจะพ่นแถวนี้แหละ เราใช้หัวหยาบๆก็ได้ครับมันไวดีครับถ้าเป็นฝอยมันจะช้านะครับ นี่ เราจะพ่นแถวนี้นะครับเพราะว่าป้องกันพวก แถวนี้มันจะตายนึ่งอยู่เยอะนะครับ สาเหตุตายนึ่งก็ ไม่รู้สาเหตุจากอะไรเหมือนกันครับตายนึ่งนะครับ เราจะดูครับว่าหนึ่งถังได้กี่ต้นนะเดี๋ยวผมจะลองนับดูนะ อ๋อก็คง นี่ครับ พ่นไปเรื่อยๆนะครับใช้เวลาเท่าไหร่ละ2 นาทีเนาะ ถามว่าพ่นเยอะก็ไม่เยอะหรอกครับ ก็ขึ้นมาก็ประมาณเกือบ2 เมตรเท่าหัวคนนะครับ หัวเรานะครับ ผมสูง170ก็2 เมตรพอครับอันที่รอยกรีดนั่นแหละครับ แล้วก็1 เดือนเข้าครั้งนะครับท่านผู้ชมเอาง่ายดีครับ วันนี้วันที่13นะครับ วันที่13แล้วก็ จะให้จำกับบันทึกภาพในรูปไว้ก็ได้ครับ เวลาเปิดในรูปมาเขาในรูปภาพของเราในวิดีโอเขาจะบันทึกวันที่ไว้นะครับ แต่ถ้าเป็นวิดีโอมันก็ดูยากหน่อย ถ้าเป็นภาพนิ่งจะดูง่ายนะ เดี๋ยวผมก็คงจะ ทำภาพนิ่งไว้เหมือนกันให้ผมจะลาคุณผู้ชมไว้ตรงนี้แหละครับ ไปทดลองใช้กันดูนะครับเพื่อผลผลิตการเกษตรของเราก็จะดีขึ้นนะเราก็จะปลอดภัยด้วยนะผมไม่ใส่อะไรเลยนะ คือปลอดภัยครับ